เอ้า จะเว้านั่นข้อยแหน่
อีพ่อมาซื้อหยังมื้อนี้
โอ้ย กระเทียมอยู่ทุ่งหมดก็เลยมาเอากระเทียม
อ๋อ เฮ็ดหยังกินพ่อ
เอาไปไว้ห่าเทื่อได้ใช้
พ่อ
ไปส่งคน
แนวกินใน
ไทยนะครับพ่อ
บ่พ่อ
เรือนล่ะ
ไทย
อืม
อั่น เป็ดยังหลายบ่ เป็ดกับไก่ ลูกบ่ได้ออกไปโดนแล้ว
โอ้ย เป็ดยังอยู่ว่างั้น ซาวกว่าตัวนี่ล่ะ
เรานี่ก็มาซื้อนมนี่ล่ะจ้า นี่แนวเรามาซื้อ
จ้า ๆ
<laughs> กินเบียร์กินเหล้าบ่ได้ดอกซุมื้อนี้เรา
เดี๋ยวนี้ดูแลสุขภาพ
อืม ผู้เฒ่าแล้ว
อืม ดูแลสุขภาพ ซื้อร้านแม่ตึ๋ม เลาก็เป็นค้า ลูกค้าประจำร้านแม่ตึ๋มคือกันพ่อไทยก็ดาย
อืมเราก็มาซื้อประจำล่ะจ้า พ่อไทยก็ได้
เทิงพ่อไทยเทิงแม่หอยนั่นล่ะมาซื้อ
อืม แม่ก๋อยก็มาอยู่นี่ล่ะ พ่อยูจิเลาก็มาอยู่บ่ได้ถ่ายเพิ่น <laughs> บ่ได้ขอถ่ายเพิ่น
เออ
อันนี้เป็นสี่สิบบาท เป็นไดพ่อไทยซุมื้อนี้
เขาก็ไคแหน่แล้วล่ะ
ไคแล้วไป
ต้องไคแล้วยังแต่ขา
กินข้าวแซ่บไปซุมื้อนี้
แซ่บอยู่
หน้าสีซื่นๆขึ้นอยู่เดะล่ะเนาะแม่
มัน
อืม
เออ หน้าเลาก็สีซื่นๆขึ้นอยู่
มันแฮ่งกิน เผ็ดกินนั่นบ่ทันได้
เดี๋ยวสิเอานมตื่มให้ยายอ่านก่อน
เออ
เจ้ากินนมอันใด
พ่อเรียกเอาแม่เลาสิตื่มให้นั่น มักอันใด
เอานมอันคือเก่าของเจ้าแล้วแต่ซอยพอ
ครับผมคือเก่าหั้นล่ะ
เอาคือเก่า อันนี้สิให้พ่อไทยกินซื่อๆดอกจ้า พ่อพระเอกนกพงศกรนี่ล่ะ เพิ่นก็มาซื้อของร้านแม่ติ๋มประจำ ก็เลยให้เลากินแหน่ถ่ายคลิปเลาจักหน่อย เราก็ว่าเลาไข้แล้วเลาป่วย เซาได้กินยาไปพอ
ไปกินยาโรงบาลล่ะเขาเจ้า
กินยาโรงบาลอยู่ อือ เขาให้สั่งให้กินก็กินไป
กินไปซะก่อน
อือ กินไปซั้นล่ะพ่อเอ้ย เราผู้เฒ่าเนาะ อือ ไข้กินไปก็ไข้ไป ก็สิไคแหน่
ท้องก็ไคแล้วล่ะ
เขามาเล่นหมอลำจากไร่บ่ป่วย
โอ้ย ก็อยากลงมาเบิ่งพู้นล่ะ มันหมาแฮ่งกวนหลาย
เออ เลยบ่ได้มา
<laughs>
<laughs> อันว่าอยากไล่ดอกมีแต่ม่วนนั่นล่ะข้อยก็ได้
หมาหลายตัวหมากวน
อือ
หมาเฝ้า
ถ้าข้อยก็อยากเข้าไปเบิ่งอยู่เดะแม่ฝอยว่าเบิ่งได้อยู่ข้อยหั้นย้านหมา เทิงมันมืดข้อยก็เลยบ่อยากไป เอาซั้นล่ะพ่อ
เอา เอาล่ะพ่อ ขอบคุณหลายหลาย
เออขอบคุณหลายหลายเด้อพ่อเด้อสวัสดีจ้า
ครับ ครับ
พ่อไทยเลาก็สิไปทุ่งพู้นล่ะ